เอาละ เรามาฝึกแก้สมการกันนะคะ ข้อนี้โจทย์สั้นๆง่ายๆ หก ยกกำลัง x กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับ สี่ ยกกำลัง x บวกหนึ่ง เราดูก่อนทำฐานให้เท่ากันได้ไหม หก กับ สี่ ทำฐานให้เท่ากันไม่ได้ใช่ไหมฮะ แปลว่าสองอันนี้จะเท่ากันได้เนี่ย เลขยกกำลังมันจะต้องเป็นศูนย์ใช่ไหมฮะ เลขยกกำลังมันจะต้องเป็นศูนย์นะคะ แสดงว่าเคสแรกคือเลขยกกำลังเนี่ยจะต้องเป็นศูนย์นะคะทีนี้เรามาดูกัน x กำลังสองลบหนึ่งเนี่ยต้องเป็นศูนย์และ x บวกหนึ่งก็ต้องเป็นศูนย์ต้องเป็นตัวเดียวกันนะลูกคือมันจะได้เป็นศูนย์ทั้งสองข้าง ฝั่งนี้ x เป็นลบหนึ่งอ่ะฝั่งนี้ x เป็นลบหนึ่งได้ไหม ต้องเป็นเหมือนกันนะคะ แปลว่าถ้าจะแก้สมการฝั่งนี้มันก็คือ x ลบหนึ่งผลต่างกำลังสองนะลูก คูณ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์แน่นอนแปลว่า x เป็นหนึ่งกับลบหนึ่งนะคะ x เป็นหนึ่งกับลบหนึ่งทีนี้คำตอบของสองอันนี้มันต้องเหมือนกัน เพราะตัวที่เหมือนกันก็คือลบหนึ่งเพราะคำตอบแรกของเราก็คือลบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้จากกรณีนี้คือ x เท่ากับลบหนึ่งตรวจคำตอบดูนะลูกลบหนึ่งบวกหนึ่งได้ศูนย์ลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์แปลว่าตัวนี้เป็นคำตอบของเรานะคะ ตัวนี้เป็นคำตอบของเราเอาละทีนี้อีกวิธีหนึ่งอีกกรณีหนึ่งตอนนี้คือดูจากเลขยกกำลังว่ามันจะเท่ากันได้เมื่อฐานไม่เท่าเนี่ยคือเลขชี้กำลังต้องเป็นศูนย์อีกอันนึงก็คือเราจะ take log เข้าไปนะคะอ่ะเราจะ take log เข้าไปเราก็จากโจทย์นะคะเรา take log เข้าไป take log ฐานสิบธรรมดานี่แหละนะคะก็จะได้ log หกยกกำลัง x กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับ log สี่ยกกำลัง x บวกหนึ่งนะคะ take log เข้าไป จากนั้นทำไงนะลูกตัวข้างบนใช่ไหมฮะสามารถเขียนมาไว้ข้างหน้าได้เป็น x กำลังสองลบหนึ่งคูณกับ log หกเท่ากับ x บวกหนึ่งคูณกับ log สี่อืมคูณกับ log สี่นะคะทำยังไงดีอ่าก็ x มันอยู่นี่ x มันอยู่นี่ เพราะฉะนั้นเอา x พยายามให้ x มาไว้ด้วยกันก็เป็น x กำลังสองลบหนึ่ง หารด้วย x บวกหนึ่ง ตัวนี้ก็จะกลายเป็น ล็อกสี่ หารด้วย ล็อกหก นะคะล็อกสี่หารด้วยล็อกหกใช่ไหมฮะ ตัวนี้ก็จะได้เป็น x ลบหนึ่ง คูณ x บวกหนึ่ง ผลต่างกำลังสองนะคะ หารด้วย x บวกหนึ่ง เท่ากับ ตัวนี้ก็เขียนเป็นอะไรลูก ล็อกสองกำลังสอง หารด้วย ล็อกสองคูณสาม ตัวนี้ตัดทอนนะคะ โอเค เพราะว่าอันนี้เป็นเคสที่ x ไม่เท่ากับลบหนึ่งนะคะ เขียนให้ก็ได้ x ไม่เท่ากับลบหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือเป็น x บวกหนึ่ง อ่าโทษ x ลบหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะได้เป็นสองล็อกสอง หารด้วย ล็อกของผลคูณก็แยกได้เป็นล็อกบวกกัน บวกล็อกสาม ตัวนี้ตัดทอนอย่างนี้ไม่ได้นะลูก เพราะติดเครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราทำยังไงได้ ก็คือแทนค่านั่นเองค่ะ แปลว่า x ของเราเนี่ยนะคะ แทนค่าเลยนะ ล็อกสองมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ อย่าลืมตรงนี้เมื่อแทนค่าปั๊บต้องเป็นประมาณนะคะ สองคูณด้วยตัวนี้แล้วก็หารด้วย ล็อกสองก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ บวกด้วยล็อกสาม ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ อันนี้หารด้วยนะคะ ทีนี้ฝั่งนี้ลบหนึ่งก็เอามาอะไรฝั่งนี้คะ บวกหนึ่งนะคะ ใช้เครื่องคิดเลขได้เลยนะคะ ตัวเลขจะออกมาที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดสามหก นะคะ เพราะฉะนั้น เซตคำตอบ ของสมการ ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดสามหก แล้วก็อะไรนะลูกอีกตัวหนึ่ง เคสแรกที่ทำเลขยกกำลังมันเป็นศูนย์พร้อมกันนะคะ ก็คือลบหนึ่ง